สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน ศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 73 เหมือนเมื่อวาน ครึ่งปีแล้วนะ พรุ่งนี้ก็เดือน 6 นะครับ ใครมีเลขเด็ด ใครฝันอะไรได้เลขจากวัดไหน คอมเมนต์เข้ามานะผิดถูกไม่ว่ากัน คลิปนี้จะพูดถึงข่าวที่เรียกเสียงหัวเราะให้ชุมชนคริปโตในสหรัฐอเมริกา และก็เวทีโลก ที่เกี่ยวกับวงการคริปโตนะครับ ข่าวเกี่ยวกับท่านประธานาธิบดี Joe Biden กับหัวข้อข่าวที่บอกว่า Joe Biden campaign engages with crypto industry ahead of US election นะครับแปลภาษาชาวบ้านคือแคมเปญการเลือกตั้งของ Joe Biden รีบวิ่งเข้าหา รีบเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมคริปโต มาขอคะแนนเสียงชุมชนคริปโต พูดง่ายๆประมาณนี้นะครับ ในรายงานข่าวนะครับเขาบอกว่า เป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์ ที่ทีมผู้จัดการแคมเปญการเลือกตั้งของ Joe Biden เนี่ย ได้พยายามมาขอแนวทางจากบุคคลสำคัญสำคัญในอุตสาหกรรมคริปโต แนวทางที่จะสร้างนโยบายเพื่อประโยชน์ต่อชุมชนคริปโต เขาพูดดีมากนะครับ แน่นอนข่าวเขาบอกว่าความพยายามเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่แคมเปญการเลือกตั้งของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาผสมโรงกับอุตสาหกรรมคริปโต มารับบริจาคเป็น Cryptocurrency มาสัญญาว่าเขาจะปกป้องสิทธิในการ self custody การจัดเก็บคริปโต ให้กับชุมชนคริปโตในสหรัฐอเมริกากว่า 50 ล้านคนที่เราพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ ของลุงโจ แคมเปญเขาอาจจะมองว่า ลุงทรัมป์มาแรงมากนะเสียงสนับสนุนจากชุมชนคริปโต มันเยอะเหลือเกิน ลุงโจต้องยูเทิร์นและต้องยูเทิร์นแยกหน้ายูเทิร์นแบบโตเกียวดริฟต์นะครับ ชุมชนมองว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะเสียงตอนนี้เสียงหัวใจของ นักลงทุนเนี่ยไปอยู่กับลุงทรัมป์มากกว่า เว้นแต่ว่าลุงโจอาจจะแบบ ยกหูหาแกรี่แล้วแบบ ผ่านทุกอย่างนะ S1 application Ethereum Spot ETF เริ่มเลย นะในอนาคตถ้าใครจะขอ Solana Cardano Floki Inu Spot ETF ผ่านให้หมด คดีไหนที่ SEC ค้างคายกฟ้องให้หมด Privacy Coin Monero Dash นะ Crypto Mixer Protocol Tornado Cash อะไรต่อมีอะไรเนี่ย ถูกกฎหมายให้หมด นะแล้วก็ White House ทำเนียบขาวอาจจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์ชิบะอินุสัก 20 ตัวประมาณนี้ถึงจะมีโอกาสนะครับ ก็ คุณ Ryan Selkis CEO ของ Crypto Research Firm Messari นะครับเขาพูดดีมากเขาบอกว่า คุณ Joe Biden ไม่ต้องทำอะไรมากนะ แค่คุณ Joe Biden เขี่ยประธานแกรี่และให้เฮสเตอร์เพียร์สขึ้นมาเป็นประธาน SEC แค่นี้ก็ลงตัวนะครับโครงสร้างของหน่วยงาน SEC เนี่ยผมเคยอธิบายแล้ว ตรงกลางแน่นอนหัวคือประธานแกรี่เป็นเดโมแครตซ้ายมือเป็นเดโมแครต2คน ขวามือเป็นรีพับลิกันเพราะนั้นคะแนนเสียงเวลาจะโหวตอะไรก็ตามเนี่ยมัน3ต่อ2อยู่แล้วนะเสียงส่วนใหญ่เป็นเดโมแครต ถ้าลุงโจเขี่ยแกรี่และให้เฮสเตอร์เพียร์ซึ่งเป็นรีพับลิกันขึ้นเนี่ย มันก็จะยัง3ต่อ2แต่มันจะโชว์สปิริตว่าประธานาธิบดีฝั่งเดโมแครตดัน รีพับลิกันกรรมาธิการให้เป็น chairman ของ SEC แค่นี้มันก็ช่วยลุงโจเยอะแล้ว เพราะว่าเฮสเตอร์เพียร์สเขาเป็น นักการเมืองสายเลือดบล็อกเชน นะครับ ก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชุมชนคริปโตในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองว่าเป็นทั้งเรื่องขำและเรื่องเศร้านะที่เศร้าเพราะอะไรที่เศร้าเพราะว่า SEC ไม่ควรจะเกี่ยวข้องกับการเมืองนะควรจะเป็นหน่วยงานที่ให้ความชัดเจนกับนักลงทุน และปกป้องนักลงทุน นะสหรัฐอเมริกามีทุกอย่างนะเป็นประเทศมหาอำนาจ เคยส่งคนไปดวงจันทร์มาแล้วนะบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปลอม มีมหาลัยที่ทุกคนทั่วโลกอยากไปเรียน แต่ทุกวันนี้ถามประธาน SEC ว่าท่านครับ อะไรเป็นหรืออะไรไม่เป็น Security ท่านตอบอย่างนี้
Um,
เพราะนั้น ผมมองว่า คุณไรอันเซลคิสเนี่ยพูดถูก นะถ้าอยากให้ ฝั่งเดโมแครตคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นเนี่ยไล่ประธานแกรี่ออกอาจ จะลดตำแหน่งแกไป เป็น Security ก็ได้ให้แกเป็นรปภให้แกได้ตื่นเช้ามามองตัวเองในกระจกว่า นี่แหละ Security ของจริง นะครับเพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม